สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝึกโยคะท่าฉีกขานะคะ โยคะท่าฉีกขานี้นะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยให้ยืดกล้ามเนื้อขาบริเวณด้านใน ขาหนีบด้านในนะคะ แล้วก็นะยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณนะคะน่องของเรานะคะเพชรฝึกท่านี้จะได้ยืดยาวๆไปนะคะ ด้านข้างของร่างกายนำมือไปแตะที่ปลายเท้าจะได้ช่วยให้ยืดหยุ่นได้ดีมากๆนะคะ ถ้าใครที่มีสถานที่ตรงบริเวณนอกบ้านหรือว่านะคะในนะคะธรรมชาติหรือว่าต้นไม้เยอะๆ ยิ่งทำให้เรามีสมาธิแล้วก็นะคะทำความสะอาดปอดหายใจเข้าหายใจออกลึกๆดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ อย่าลืมฝึกกันนะคะ